ค่ะจันทร์อังคารหน้านะคะ เราก็จะได้ชมละครเรื่องใหม่บาปอยุติธรรมนะคะ วันนี้เรามีสกู๊ปได้ไปสัมภาษณ์สองนักแสดงนะคะ คือบอมธนินแล้วก็โยเกิร์ตณัฐชา มากับฝนไปสัมภาษณ์นะคะ
ใช่ครับผมแต่มันมีอะไรที่ต้องติดตามฟังครับ
ค่ะ
เพราะว่ามีอยู่หนึ่งคนยอมรับว่าร้องไห้ระหว่างถ่ายทำด้วย แต่เป็นคนไหนโยเกิร์ตหรือบอมไปชมกันเลยครับ
อืม
สวัสดีครั
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
บ
ค่ะ สวั
ะ
ครับ
สดีค่ะ
ค่ะในเรื่องบาปอยุติธรรมรับบทเป็นใครอะไรยังไงกันบ้างคะ
สวัสดีครับผมบอมธนินครับรับบทเป็นคทาเพชรครับ
โยเกิร์ตณัฐชานะคะ รับบทเป็นคุณน้ำทิพย์ค่ะ
เรื่องนี้ถือว่าเป็นการพลิกบทบาทของบอมแล้วก็ของโยเกิร์ตด้วยอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
สิ่งที่เราจะได้เล่นในทุกซีน มันจะเป็นสิ่งที่เราไม่เคยได้เล่นมาก่อน คือเป็นตัวละครที่มันมันต้องตัดเรื่องของเหตุผลใดๆทั้งสิ้นออกไปอะไรเงี้ย ผมเป็นแทบจะแบบ crazy จริงๆเลย
เป็นการพลิกบทบาทก็คือเป็นตัวละครเทาๆ
เออ
คิดอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่พูด ก็จะเก็บเอาไว้ แต่ว่าเวลาแสดงอ่ะเราก็ต้องแสดงให้คนให้คนดูรู้ว่า
ค่ะ
ครับ
เรารู้สึกอย่างนั้น
แอบเชื่อว่าคนดูน่าจะน่าจะน่าจะตื่นตาตื่นใจ
น่าจะเซอร์ไพรส์แหละ
อืมอ่า
เออ จริงๆนะดราม่าที่หนักๆอ่ะคือคนนี้นะ คนเนี้ยดราม่าแบบโอ้โห
ดราม่าโยมีฉากร้องไห้เยอะมาก บางวันแบบ
อืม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 
ร้องไห้เกินห้าฉากอะไรเงี้ยเรารู้สึกอุ้ยมันหนักในละครมีฉากยิ้มประมาณ
อืม
ไม่น่าจะเกินห้าฉาก ยิ้มสุดๆ ยิ้ม happy อะไรเงี้ย
พี่กี่ฉากนะ
ไม่น่าเกินห้าเออ
ห้า ผมมีฉากเดียวนะ ทุกฉากมันยาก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 แต่ความยากเนี่ยมันแลกมันมาซึ่งด้วยความสนุก
อืม อ่า
ดังนั้นเนี่ยผมมั่นใจว่าสิ่งเนี่ยจะไปถึงทุกๆคนอย่างแน่นอน เป็นเรื่องแรกครับที่ได้ร่วมงานกับพี่แอลก็ได้ยิน อยู่บ้างว่าพี่แอลอาจจะมีความแบบว่า energy เยอะในการกำกับพี่โยก็บอกว่าพี่แอลก็เออดูแต่
อ่า
ละเอียดไม่ได้พูดดุพูดละเอียด
คือตอน เออ คือพี่โยกักไง
อ๋อนี่เคยเล่นมาแล้ว
โยเคยเจอมาแล้วค่ะใน ลิขิตรัก The Crown Princess
ได้ข่าวว่ามีคนกลับบ้านไปร้องไห้ด้วย
แรกๆอะผมปรับจูนไม่ได้
อืม
ผมโดนแบบคือผมไม่อยากใช้คำว่าตำหนิคือพี่แอลเขาไม่ได้แบบตำหนิอะไรอย่างนั้นแต่เขาแบบพยายามให้เราแบบทำให้ได้ทำให้ได้เวลาจะเข้าฉากเนี่ยพี่แอลก็จะแบบ
อืม
brief
อ่า
เขาจะ brief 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 brief
อืม
ครับมึนเลยฮะแต่คือความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นคือมันเหมือนกับแบบ เราเหมือนไม่รู้อะไรเลยมาก่อนอะนึกออกไหมแล้ว
อืม
คือมันไม่ได้จะยอมแพ้แต่แบบเฮ้ยมันอะไรวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นวะ
อืม
แล้วยิ่งกดดันยิ่งเครียดแบบเราจะทำได้ไหมในที่เหลือนี่เพิ่งคิวแรกแล้วแบบอะไรแล้วที่เหลือมันจะเป็นยังไงวะเนี่ยกู
อืม
ไม่ว่าศาลตัดสินยังไง ผมก็เชื่อ ว่ามันคือฝีมือของคุณ นั่งลง ไม่ต้องร้อง ฉันยังไม่จบกับแก พอเรากลับไปถึงที่ห้องเนี่ยคือวันนั้นอะสภาพที่แย่สุดอะคือผมแบบเปิดน้ำเปิดน้ำฝักบัวแล้วก็แบบ
อืม
โอ้โหยังกับละคร
เอ็ม วี เลยนะ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นอยากให้ฝากหน่อยค่ะว่าคนดูจะได้อะไรจากบาปอยุติธรรมบ้าง
ได้อะไร
อันดับแรกเนี่ยสิ่งที่ได้ชัวร์จากเรื่องนี้คือความสนุกแน่นอน
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าทุกซีนหรืออะไรเงี้ยความว้าว fresh ใหม่ของนักแสดงทุกๆคนเนี่ยจะเป็นอะไรที่ไม่มีใครเคยได้เคยเห็น
อืม
โยเชื่อว่าฝีมือผู้กำกับระดับเนี้ยพี่แอฟเป็นผู้กำกับรางวัลนะฝีมือผู้กำกับระดับเนี้ยในวงการละครเมืองไทยอะเอาจริงโยว่าหายาก
อืม
และเรื่องนี้คุณไม่ควรพลาด ตอนแรกนะคะของละครบาปยุติธรรมวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้ค่ะ ทุกวันจันทร์อังคารเวลา
สองทุ่มยี่สิบนาที
ดูช่องอะไร
ช่องสามกับสามสามครับ
โอ้เห็นเลยพี่แอลนี่กำกับแบบละเอียดมาก
ใช่ถึงกับร้องไห้อ่ะ
ใครร้องไห้ ใครร้องไห้
บอมธนินนะสิ
อืม
เดี๋ยวมาพี่ซับน้ำตาให้
<laughs>
ดูกันนะคะวันจันทร์อังคาร
จันนี้ใช่ค่ะ
ค่ะ